จึงมากค่ะดูเหมือนว่าการแสดงของน้องลิซ่าที่พวกเราชมกันว่าดีนะคะในฐานะแฟนคลับจะไม่ใช่แค่พวกเราแล้วล่ะค่ะที่คิดแบบนั้นนะคะเพราะล่าสุดมีการรายงานว่าน้องลิซ่าติด top สิบห้าชาร์ตเซเลบของ IMDb ซึ่งอันดับเนี่ยค่ะขยับขึ้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เลยทีเดียวนะคะเนี่ยพลังการแสดงจากซีรีส์ The White Lotus แค่สองตอนเท่านั้นยังขนาดนี้ค่ะทุกคนขอแสดงความยินดีกับเต้าลิสด้วยนะเรียกได้ว่าน้องลิซ่าไม่มีใครหยุดน้องได้แล้วค่ะน้องลิซ่าไปได้ยาวๆเลยนะคะเกี่ยวกับวงการการแสดงเพราะว่าน้องบอกว่าอยากจะทำให้มากขึ้นเรื่องต่อไปต่อไปต้องมาแล้วค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะซึ่งล่าสุดนี้ The White Lotus ซีซั่นสามใน Max Thailand เขากำลังปรับเวลาใหม่ อี พี ที่สามฉายเวลาเดิมนะคะก็คือเก้าโมงเช้าแต่ว่า อี พี ที่สี่จะเลื่อนมาเป็นแปดโมงเช้านะคะเนื่องจากว่าอเมริกาปรับ time zone เวลาไทยเวลาขยับเร็วขึ้นหลังจาก อี พี ที่สี่เป็นต้นไปก็จะ on air ทุกๆแปดโมงเช้านั่นเองทุกคนแล้วเพื่อนๆดูอันนี้นะคะโคตรปังคือพี่เขานี่ค่ะจะไปหาซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องลิซ่าปรากฏว่าเรื่องนี้เลยค่ะคือเรื่องแรกของน้องเท่านั้นนะคะพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวนะฉันค้นหาชื่อของเธอเพื่อจะดูซีรีส์เรื่องอื่นของเธอแต่กลับพบนี่คือการแสดงเรื่องแรกของเธอหรือเธอช่างเก่งกาจเหลือเกินแบบโอ้พระเจ้าโอ้โหอยากให้น้องลิซ่าเห็นคอมเมนต์นี้จังนะคะคงได้กำลังใจเยอะมากๆเลยใช่ค่ะนี่คือการเดบิวต์การแสดงครั้งแรกค่ะคุณพี่รอติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ได้เลยต่อมาก็พูดถึงซีรีส์ The White Lotus อยู่นะคะล่าสุดนักแสดง The White Lotus เขาน่ารักมากๆเลยมา support น้องลิซ่าใน ไอ จี นะคะอย่างพี่แพทริกชวาเซเนเกอร์ก็มาคอมเมนต์ว่า so cool พร้อมกับอีโมจิปรบมือรัวๆนะคะคุณมิเชลโมนาแฮนก็มาคอมเมนต์ค่ะพี่จูเลียนคอสตอพี่เขาก็มา support เช่นกันมากดถูกใจทุกคนน่ารักต่อน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะดอกบัวขาวของเราคือ support กันที่สุดแล้วก็ช่วงนี้เกี่ยวกับซีรีส์ The White Lotus ก็ยังมีสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าออกมาเรื่อยๆซึ่งแอดก็คาดว่าเดี๋ยวจะมีไปสัมภาษณ์อีกหรือเปล่านะคะต้องรอติดตามแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะฝากลิงก์นะสำหรับสัมภาษณ์ล่าสุดให้เพื่อนๆไปชมกันนะโอ้โหชุดเดียวๆนี่แหละน้องลิซ่าพี่เทมคือไปสัมภาษณ์หลายที่มากๆเลยมีนักข่าวติดต่อเข้าไปสัมภาษณ์เยอะมากมายจริงๆค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะสำหรับ top สิบห้าชาร์ตเซเลบของทาง IMDb ค่ะโอ้โหขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่านะคะเนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบห้าปังมากยินดีด้วยค่ะเต้าลิสซึ่งการแสดงของน้องลิซ่าตราตรึงใจนะคะสายซีรีส์มากๆแล้วก็เล่นเป็นธรรมชาติมีแต่คำชื่นชมทั้งนั้นเลยซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ